Hello True Moment รายการที่จะติดตามพวกเราไปตลอดเวลา
ตอนนี้พวกเราทำงานเสร็จแล้วก็มากินข้าวกลางวัน อันนี้เป็นข้าวผัดปลาสลิดแต่ว่ายังไม่กินก่อนเพราะรอช้อน อร่อยมาก
ต้นเจมส์ทำไมต้องตัวติดกันตลอด
ปลาสลิดอ่ะกินปลาสลิดอ้ามปลาสลิด
แต่วันนี้ไม่ติดกันเลยมั้ง
ดูดู มีป้อนด้วยอ่ะ มีป้อนอ่ะ เอาบ้าแล้วเอออีกเอออีกเอา
หิวข้าวครับ รอช้อนอยู่
หน้าลั่นตัวลั่นแขนลั่นขาก็ลั่น ใส่เลกกิ้งทุกวัน
เฮ้ยน่าเกลียดอ่ะ พี่เข้าข้างเขาชัดๆเลยอ่ะ พี่ไม่ให้หนูแก้ตัวเลยอ่ะ
ชนะ ทำไม
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์
นิ้วโป้งมันนิ้วโป้งกัน
เข้ากันไม่คุย
ทำไม
ลุ่มเหรอ
ลุ่ม
Tao Kacha น่ะ
ทำไม
ปิง
ปิงนั่งนิ่งๆไม่ใช่ธุระของปิง
อะไรอะเป็ดมีอะไรอะทำไมต้องทำเปาอะ
ทำไมอะ
ทำไมต้องทำเปาอะ
ปิง เรื่องเนี้ยปิงไม่เกี่ยว
รู้ตัวว่าเป็น เกินรู้ดีต้องยอมปวดร้าว
แต่ละรูปแต่ละรูปอ่ะเฮ้ย
ใครก็ไม่เท่าคนนี้
รอไทยหล่อมาก
ใครก็ไม่เท่าคนนี้ ต้ององศานี้เท่านั้น
นะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ต้ององศานี้เท่านั้น มันต้องอยู่ในเรือขนาดนั้นแหละ
เต็มค่ะ เราต้องเข้ามากินในนี้ อร่อย
ทำไมต้องกินหกด้วยอ่ะ
โอ้หิวอ่ะเว้ย
มูมามอ่ะ
หิวแล้วแบบมือสั่นพี่ต้องเข้าใจอ่ะเวลาคนหิวมากๆมือมันจะสั่น
สวัสดีครับ กินข้าวเที่ยงกัน กินบ่
ชบอ
ทานที่กล่องที่สองแล้วเนี่ย ผมกินมา2กล่องแล้วนี่กล่องที่2ครับกำลังจะกินครับ
จอย What อร่อยมากค่ะพี่
เพลงมันมาก
มันมากอ่ะ ฟังแล้วอยากจะตูน
ต
อย่ามายุ่งหลังพี่พาวเรา เอาค่ะ
อันนี้ของเขา ของเขา อันนี้ของเขา
มาแล้วมาแล้ว ของเขา แล้วอ่ะ
อย่าแย่งกันได้ทุกคน
พวกนี้ยังไม่จบเลย
พี่
นี่คือรายการแหลมนอนเกิดมา
มาทำไม
อะไรนี่คือรายการนอนแหลมเกิดมาทำไม
หลังจากที่เรานะครับเสร็จจากช็อปบอดี้โกแล้วนะครับ เราจะไปที่ไหนครับพี่ต้น
Smart Heart
และมีโอครับ เจอกันครับ
แฟนคลับเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีครับ
รู้สึกแน่นมากครับ เดินซ้ายเดินขวาแบบไม่มีที่เดินเลยครับก็ดีใจนะครับ
มันรู้สึกว่าโดนเหยียบเท้าเนี่ย เบาๆจริงเหรอ
ๆใช่ Kacha เหยียบเอง
ว่าแล้วเชียว ไม่น่า
แม่เหยียบเบาไปนิดนึง
ท่านผู้ชมครับ ดูเองนะครับท่านผู้ชม
อะไรกันอ่ะ เพลงกับเธอ
แต่งเพลง
ไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งแต่งทำนองเพิ่ม
ทำนองอะไรอ่ะ
ทำนอง
Smart Heart
Smart Heart ค่ะ เพราะเรากำลังจะไปที่ Smart Heart ค่ะ
ตอนนี้เรามาที่ไหนครับ
Empire State
Empire State of Mind
Yeah
in New York มาทำไม มาทำไม มาขอบคุณสปอนเซอร์
Smart Heart
และมีโยครับ
เป็นเบา
จิก
จิกกันตลอดเอง
อยากบอกเธอเรามีกันและกัน
คือวันไหนหัวใจก็มัน
คง
น้องๆ AF8 ทุกๆคนนะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากออกจากบ้านมาแล้ว เปลี่ยนไปเยอะไหมครับ แหมออร่านี่ฉายนะรัศมีนะก่อนอื่นในนามของบริษัท Perfect Company Group นะครับ ก็ขอกล่าวขอบคุณนะที่น้องๆได้เข้ามาที่บริษัทนะครับ
ทางสมาทานนะคะ ก็ได้ทางบริษัทก็ได้ ให้หลิงได้เจอกับน้องชีเหรอ น้องชีเล็ก
น้องชี
ดีใจมากที่แบบว่าตอนอยู่ในบ้านเนี่ย ได้เจอกับ น้องหมาของหลิงเองนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆที่พาน้องหมามาให้เจอนะคะ
ทางบริษัทได้ พาน้องหมาของ Kacha เนี่ยเข้ามา ตอนอยู่ในบ้านซึ่งแบบ
จำหมาตัวเองไม่ได้
ไม่จะขอแก้ข่าวก่อนคือปกติอะหมา Kacha จะมากันเป็นคู่ แต่รอบนั้นมาตัวเดียวไงก็เลยแบบเอ๊ะยังไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า
ตอนที่มีน้องๆตัวเล็กที่เข้าไปแบบว่าแสดงน่ารักน่ารักให้เราดูอ่ะก็น่ารักมาก
ที่ว่า AF8 รุ่นนี้นะคะเก่งๆกันทุกคนเลยนะคะ ทุกคนก็มีความตั้งใจนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะเป็นศิลปินนะคะแล้วพอเข้าไปสู่ในบ้านเนี่ยก็ทุกคนก็มีความเครียดเกิดขึ้นทางสมาร์ทนีโอก็รู้สึกมีความยินดีมากที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมในบ้านครั้งนี้นะคะ ได้เอาสุนัขเข้าไปแสดงโชว์ให้น้องๆดูเพื่อที่จะผ่อนคลายความเครียดให้กับน้องๆแล้วก็ติดตามผลงานของน้องๆทุกๆสัปดาห์มาจนถึงวีคสุดท้ายนะคะทุกคนก็ผ่านมันมาได้ด้วยดี
พี่คะน้องฝากความรักไว้กับหลิงค่ะ สังเกตได้ โชคเลย น้องน่ารัก
โดนคนเดียวที่ไหน
เหมือนกัน
เอามาหนึ่งสองสามค่ะ
โหยดูนะคะ ตอนมีหมานะก็เล่นแต่หมานะ พอว่า ขนมมานะ ไอติมมานะเค้กมานะ ทิ้งหมาซะงั้น ให้หนูเล่นกับหมาอยู่สองตัวเนี่ย ดูสิ
ก็อย่างนี้นะพี่คนอ้วนพี่
หนูว่าผอมหนูก็เลยไม่กินหนูก็เลยเล่นกับหมา คนอ้วนกินไป อุ้ยปาปารัสซี่ เปล่าค่ะหนูไม่ได้ป้อนเขาค่ะ
เฮ้ยเป็ดทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ทำไม
มา ถึงทุกคนเลยเฮ้ย เอาบินมาแล้ว
เล่นเป็นเด็กเลย
เขาสงสัยแล้วค่ะว่าทำไมผู้หญิงบ้านถึงอ้วน เขาว่ามีผู้ชายแกล้งค่ะ
เหรอ
รู้ตอนเด็กไงมันบินมาแล้ว
ตากล้องครับจับเลยครับ
อร่อยไหมอร่อย ต่อหน้าเราเลยนะ
ไปก่อนอันนี้คู่เก่าอันนั้นคู่ใหม่ค่อยไป
ไม่
คนละซีนคนละซีนพี่จะทาจะเป็นพี่สะใภ้นะ
นั่นด้วยเหรอ
Kacha เราเป็นแม่
ทำไมตัวเองแฟนเยอะอย่างเงี้ย
พี่สะใภ้
พอย่อมาจาก
อ้วน
ตลกว่าแรมต่ำนะ แรมต่ำเอ้ย
น้องชายน้องชาย
อะไร
อ้ามมาค่ะอ้ามอ้าม
เห็นผมเป็นน้องแค่น้องเหรอ
มีจะเป็นมากกว่านั้นเหรอ
ใช่
มีคนบักคน
คนที่เขาชอบว่าคนอื่นเยอะอาจจะเยอะครับใช่ป่ะ
เนาะ
อิจฉาพี่แพรวเหรอ
อิจฉาแพรวเหรอ
อิจฉาพี่แพรวเหรอเนี่ยครับ
ป้อนคืนเฟรมป้อนคืน
ผมมีเสน่ห์ครับผมหล่อ
แพรวา
ต้น
เอาหลังช้อนตักอะพี่
หรือว่าข้างหน้าข้างไหน
เจมส์ เจมส์รักเจมส์นะ
ไม่ใช่กล้องผม
เฟรม
กินไอติมไหมเฟรม
กินแล้วจ้ะ
ขยันสร้างซีนเนาะ
อยากสร้างซีนมากอ่ะ
อ้ามเจมส์
เฟรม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 
เปรี้ยวเฮ้ยเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
ส้มแค้ว
อะไรพี่
ส้มแก้ว
ส้มแก้ว ส้มแก้ว
อะไรวะส้มแก้ว
เกล็ดฟันเกล็ดฟัน
ส้มรสเปรี้ยวแก้วแล้วฟัน
เปรี้ยวฟัน
แก้ว
ส้ม
พี่ขอโทษนะไปห้องน้ำไปต้นเอ้ยเดี๋ยวไป
เฟรมเฟรมกินไอติมไหม
ไม่ครับอยู่แล้วเข้าไปแล้ว
ขยันเนาะเด็กบ้านนี้สร้างซีนให้ True Moment จริงๆอันนี้ซีนพี่น้องนะคะ
อะไร
พี่น้องเป็นพี่น้องกัน
ไม่เอาได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่มากกว่านั้น
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
What
พวกเรานะคะวงฮันกระโทค่ะตอนนี้มีเพียงพอแล้วก็เป็นเพียงฮันกระโทค่ะ
เข้ามาแล้วซึ่ง
พี่โก้พี่โก้ช่วย